สวัสดีครับวันนี้วันที่ 4 มีนา 2564 นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณปังปอนอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้คุณปังปอนได้เอารถเวลไฟนะครับเข้ามาติด หน้าจอ Android มิชิก้านะครับแล้วก็ตามด้วยติดฟิล์มวีกาซูเปอร์นาโนเซรามิกนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับสำหรับรถเวลไฟนะครับของคุณปังปอนนะครับเข้ามาใส่หน้าจอมิชิก้านะครับแรม4 ROM 64นะครับ L6 นะครับอีกหนึ่งคันหลังจากที่เมื่อเช้านั้นได้ทำการติดรถแจ๊สไปแล้ว1คันตอนนี้หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังทำการหรือติดตั้งหน้าจอ Android มิชิก้านะครับ นี่นะครับสำหรับหน้าจอ Android มิชิก้านะครับเราใส่ แผ่นฟิล์มกันรอยให้ด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับหน้าจอมิชิก้า10 นิ้วนะครับตอนนี้กำลังทำการ เดินสายไฟนะครับนะฮะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ ก็ ใส่หน้าจอ Android มิชิก้า RAM 4 ROM 64 นะครับ L6 นะครับเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวถึงการประกอบแล้วก็หัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมก็จะไปลองแผนที่นะครับ นี่นะครับคือหน้าจอ Android มิชิก้า RAM 4 ROM 64 นะฮะทุกอย่าง สามารถสัมผัสได้ เร็วมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Netflix JOOX นะฮะ YouTube เราก็สามารถที่จะ เล่นได้นะครับแผนที่นะครับเดี๋ยวหัวหน้าช่างทั้งสองก็จะไปทำการลองนะครับเร็วมากๆนะครับลื่นไหล ไม่มีสะดุดนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
สวัสดีครับพบกับร้านถาวรออโต้ชอปนะครับนี่ได้ติดตั้งหน้าจอ Android MICHIGA นะครับตรงรุ่นนะครับ ใส่กับ Alphard นะครับหน้าจอ10นิ้วนะครับ มิชิก้าตัวนี้รุ่น L6 นะครับสามารถใส่ซิมการ์ด ที่มีอินเทอร์เน็ตเล่นได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ กล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้าลงหน้าจอมิชิก้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกล้องบันทึกเหตุการณ์กันนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์นะครับให้ภาพคมชัดนะครับ สามารถดูย้อนหลัง format card ในตัวเครื่องเล่นได้เลยนะครับ memory ก็จะอยู่ที่ตัวกล้องนะครับด้านบนนะครับ ด้านบนนี้นะครับ มิชิก้าตัวนี้ก็รองรับระบบภาพ 4K ด้วยนะครับ ภาพหนังที่ละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูไฟล์ภาพ 4K กันหน่อยนะครับ นี่จะเป็นไฟล์ภาพ 4K นะครับ ให้ภาพคมชัดนะครับละเอียดมากเลยนะครับ Control พวงมาลัยก็สามารถใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวลองกด control พวงมาลัยให้หน่อยครับ ใช้งานได้ครบนะครับกล้องถอยหลังครับเดี๋ยวเรามาลองกล้องถอยหลังนะครับ กล้องถอยหลังก็ให้ภาพใหญ่คมชัดนะครับใช้งานสะดวกนะครับ เราไปดูระบบ Android กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นแผนที่นะครับเป็น Google Map นะครับ แฟชั่นไอแลนด์ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้นะครับ ก็สะดวกเลยทีเดียวนะครับ แผนที่ตัวนี้นะครับสามารถย่อหน้าจอเป็นจอเล็กเพื่อใช้งานร่วมด้วยกับ YouTube หรือว่า ทีวีออนไลน์หรือว่าอื่นๆนะครับ โดยการเราค้นหาเส้นทางนะครับแล้วก็เริ่มเส้นทางก่อนนะครับ พอเราเริ่มเส้นทางแล้วนะครับ
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามทางพิเศษฉลองรัช
เราก็ย่อแผนที่โดยการกดปุ่มโฮมนะครับแผนที่ก็จะย่อเป็นขนาดเล็ก แบบนี้นะครับสามารถย้ายแผนที่ได้ทั่วหน้าจอนะครับ เพื่อจะไปเล่นอย่างอื่นร่วมด้วยนะครับ ลองไปเข้า YouTube กันหน่อยครับ อันนี้ก็จะเป็น YouTube นะครับอันนี้เป็นการเล่น YouTube นะครับก็สามารถใช้ร่วมหน้าจอกับ Google Map ได้นะครับ เราจะดูเส้นทางแผนที่ขนาดเล็กนี่อย่างนี้นะครับ ถ้าต้องการดูขนาดใหญ่ก็สามารถแตะขึ้นมาดูจอใหญ่ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าลูกค้าต้องการดูเต็มหน้าจอนะครับก็คือให้ลูดแผนที่ลงนะครับ แต่ว่าแผนที่ก็ยังจะแจ้งเตือนเป็นเสียงให้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปลองดูทีวีออนไลน์กันบ้างนะครับ นี่จะเป็นทีวีออนไลน์นะครับ ทีวีช่องดิจิตอลก็สามารถดูได้หมดเลยนะครับ ตัวมิชิก้าตัวนี้นะครับการปรับแต่งเสียงก็จะเป็น DSP นะครับระบบเสียงนะครับปรับค่อนข้างละเอียดนะครับเดี๋ยวเราไปดูการปรับแต่งเสียงกันนะครับ การปรับแต่งเสียงนะครับเป็นระบบ DSP นะครับ ปรับละเอียดถึง30 แบนด์นะครับ หรือว่าเป็นค่า Equalizer ที่กำหนดค่าไว้ให้แล้วก็มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปลองวิ่งดูแผนที่กันนะครับ
ทางอีก3 กิโลเมตร
อันนี้ก็จะคำนวณเส้นทางให้เรานะครับ อันนี้เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับ โอเคสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับสนใจนะครับหน้าจอ Android MICHIGA ตรงรุ่นนะครับ ติดต่อได้ที่ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ร้านถาวรออโต้ชอปด้วยนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ